บทที่สี่ งานที่สิบเอ็ด การกัดหยาบและกัดละเอียด ในหลุม diameter สามสิบสอง ตอนนี้เราเช็คขนาดหลุมตรงกลางที่เป็นหลุมวงกลม เลือก แท็บเมนู Home เลือกคำสั่ง Dynamic คลิกไปที่พื้นผิว ตอนนี้เช็คได้ diameter สามสิบสอง ทำการสร้าง toolpath ในการกัดหลุมที่เป็นหลุมวงกลม ไปที่ กลุ่มแท็บเมนูคำสั่ง Toolpath เลือกกลุ่มคำสั่งในการสร้าง กัดวงกลม ไปที่ Hole Making เลือกของรูที่เป็น Circle Mill คลิกเลือก Circle Mill ทำการคลิกไปที่ขอบของรู ถัดมาคลิกโอเค ทำการเลือก Tool ในที่นี้ เราจะใช้เป็น Tool สิบสอง มิล ทำการคลิกขวาเลือก Create New Tool เป็น End Mill สิบสอง รายละเอียดพารามิเตอร์ต่างๆในการ Classroom ทำการเลือก Cut Parameter ทำการเลือก Start Angle ที่ศูนย์องศา Stock to Leave เท่ากับศูนย์ Check on Snap Parameter Step over เท่ากับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Finish Finish หนึ่งครั้ง Spacing เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง Depth Cut ทำการ Depth Cut ครั้งละหนึ่งมิล ในที่นี้หลุม จะทะลุเราทำการเลือก Break Through ให้หลุมทำการคว้านทะลุลงไปที่ หนึ่งมิล Linking Parameter ทำการเลือก Absolute Depth คลิกที่ Depth ตำแหน่งต่ำสุดของหลุม Top of Stock Absolute ศูนย์ Feed Plane Absolute สิบ มิล Retract Absolute Feed Plane Retract Absolute ยี่สิบห้า Clearance หนึ่งร้อย Absolute ถัดมา Plane Top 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 คลิก Coolant On เสร็จแล้ว Apply โอเค เราก็จะได้ toolpath ในการกัดหลุมตรงกลาง ชิ้นงาน ถัดมาเลือก Save